ชิบะพุอย wow nah ู่เงอนเห็ดอยู่บ่อย ah? ู่เงอนกะเพื่อนบ่เห็ดพื่อนลายนี่ะคัหูคัตาบ่นั่งซอยบชาังิบบุเป็นบ่เพื่อนเจ้าหนีเป็นฮะ แล้วเติบนะท่กัก็ยังไงมันบ้เครื่องนึงมีปีนนะงานนี่บ่ปีเลย, <c oughs> อยเออคือ้าๆกล้ๆกกลัวเีน่นิดหน,น,นึ่งเนาะฮึ่ย่ย Tìm nắp lòng lì này này, lòng nèo chìa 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 lòng เห็ดยังไงเนี่ยเป็นหัวควาบ่โอ้ย่อยรเนาะอยข้โม้นะโม่งะันิบกอยู่เงนเห็ดอยู่บออยู่เงนเือนบอเห็นเมือยลายนี่นคัหูคัตาบอนั่งซช่างแล้ก็ช่างนั่งไปเกาก็ได้้ยอันนี้กะติกข้านี่เออะดมือไดบ่แม่ cắt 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 xong xưa xong coi xong xưa xong xôm xong xôm xong xưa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  chắc xưa xong là xong xưa bò xưa xong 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 nhắn này nè, không sợi, không sợi ồ không sợi, không sợi không sợi, không sợi, bao lý cái đông khỏi nhắn này pin à. à, à? bò chào lẽ một pin cả chào hám ตัวกวองเลยเนาะมักบวบนี่เห็นยังกินได้เนาะลายมากอยู่อยู่แจู้กามีมกบวบตาีวนะจะีขาดได้เอออยู่มานะอันนีไเลยไอยู่น้ไปอ้ยเห็นอไเนาะเป็นพอซีเลือดยางดีมือนี่เออ

xịt đẹp đeo đẹp đeo, ngang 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 Đi ngang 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 bỏ ngang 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 Ờ. Ừ. Rồi rồi rồi. Bỏ tem. bò tem bò bò. Bò Ok. Pa, lùi Pa. pa, pa. Cái xe này cứ nè. Để bưng ai này. nhắp nhắp mà. โให้บร no ิีขึ้นบ่เป็นยังเป็นนั่นกูบอกเจ้าผู้สองแขนเขาอยู่ได้บออันเดียนี่แหละว้าวคนบรลีแล้วมามาลุยลุยลุยโอเคบอี อ๊อิมอเอาแล้วนะ <c oughs> เ,เลยนะหามเอเออไปเบ่งไอ้สิยุ่ก่อนมใจไปเลยนะเฮยเจ้านีเนาะอ่ะสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะสบายดีส่วงแรงแรงนะพี่น้องเนาะ ส่องค่อยคำลงแรงเด้อพี่น้องเด้อเนาะมาบัดน,นี้กามาคนดินเข่าห้องน้ำมันเชน็ดมันสิ้นพี่น,องงน,น,น,น้องเลยเนาะใวก็โยมน้ำมาน้ำไหวพี่น้องเลยให้มันแน,น,น่นเนาะเออจกักสีแล้วบ่แล้วยังบุพุพี่น้อง,งเลยยังเหลือดไหลแห้งเนาะเออเดี๋ยวบาริุกัจฉีเห็ดผุแลจนว่าเกือบมาแล้วผุแลพี่น้องเลยหรือว่าชำไวผุแลเนาะเออพวกช่างบารีกะ หามน้ําล้างถ้วยพี่น้องเอ้ยอืเป็นจังไดซะน้องเพิ่นก็บ่มีผู้ใหญ่เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้กทผู้สร้างก็กลับบ้านแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะอพอดีทางบลีกงวล้างจานให้ทิ่มซะนมันมันนันแหละทงมงานเพิ่นก็เมื่อแล้วพี่น้องเอ้ยทงบลทงบาัก็สิเมื่อแล้ว นี่แต่บาลีกับบานิวเรื่อบาทนี่เนาะใส่เรี็บร้อยแม่แม่ไอชเปลี่ยนเองมาอ้าวไอชีหยกไอชีหยูเฮ้เราบอห้เปลี่ยนเฮ้รถโจก็เปลี่ยนครับรถดินก็ได้คือกันได้ มาไามชิญยูมาเอ,า,อวาวมอนี่มีอย่างง่านเรื่อยมาเพิ่นกำลังหาวาดิแปลงทางเิ่นก่อนซึบเอ้าเอ้าเอ้าเกือบเนะอุ้ยยังไงเอ๊ะ Kiệp, kẹp Kiệp khang lần Nó Đại kia đi hiện kia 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 nè kia

บอลนี่ได้นี่พอพ่อเาต้นนี่พอไปไปหมดหลายหมดเบืองนี่เอาบอนี่บ่ยมองนี่ก็ได้ใหมันเป็นๆงเนาะติกเจออีกบ่ไงแมนเบิงาซิเมียนเป็นก่อน อยแต่นล้ำหักเอเหรอเไรพบอสำสนักบรายแ่นบางพ่อแนเหรเพื่อนเจ้านีเล่นแตข้าเอ้ยฮะใส่อีกเล่นเ่ใส่บอใช่กันแล้วปั๊บอีกบ่ใช่ไหมเนี่โกนโวกอยู่ปั๊บเติมนึ่งลิ

Say mẹo nó cả, biết ừ, <laughs> ừ. ừ. à biết chưa biết chưa biết leo luôn chưa biết chưa biết chưa biết É ได้เติบแล้วันบ่ได้เครื่องนึงซะเอาตัวนี้กวบลงแล้วนี่บ่บ่งายขึ้นกันกันดินข่าวเด้เออกุ๊กโ,โอเคได้เออเอ้าเจ้านี้ป๊าข่อยๆก็เป็นหมดแล้อีหยังกะ nhu còn cái đấy nhu, nhu nhu sao thôi đi cái thôi <laughs> <laughs> à, coi đi <Bây> <laughs> mi pin nó ngan này <laughs> bỏ <Bộ> pin này <ấy. cười> <laughs> <laughs> Go, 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 go. nhược lắm uhm. okay. no. Thưa bà, nó thứ ba nó với cái hang Nó phía người

ฮึบฮึบโอ้ยตกคุมแท้ฮึบเออคือก้าๆก้าวถึวเนี่ยหนึ่งเนาะเส่ยนังิือกับเลรบอใส่คนดินมาแล้วใส่คนดินแล้วก่อนฮะแบ่งแบ่งเนี่ยนี่พ่อนี่ Hãy subscribe cho không bỏ không à, Ok ok <laughs> Nhờ lùi còn thằng đi, đi Rồi à, นาวทำหเสืออดเนาะเสืออดเสือเื่อยบ่เมื่อาก็ได้คือล้งรถก็ได้บร่ไยากดอกล้งรถได้บ่ได้พูดเฉยกันก่อนยอมแล้วเมื่อเมื่อเมื่อใช่เนาะไปเดินทางปลอดภัยเิอยอยู่คนเดียวอยู่คนียย่นวนี่ยนอนมันนอนนบ่ ไปลองเบิ่งนอนเฮมบาลีไปเหล่วมามืออื่นคอยไปหับดอกเออไปบ่ไปไหมไปลองมืออื่นเช่าคอยมาจะเช่าเลยอคอยกับไปเอาเจ้าเอ๊่ไปคนร้อโอเคเสียงนะเข่ามาเบื้งหายไปเลื่อยเข่าเมือดนอกมันอยู่กับช้ำนั่นแหละมันก็บช้ำบริสุทธิ์เข่าคือเก่าไอ้ช้ำในนนอ์ไหนกันเรียบร้อยเออเป็นว่าหรอ บอลีเอมานอนเฮือนปุ๊บไปกินของะแซ่บปุ๊บมื่ออนบานไปเอาตนเช้าบนบภาพไปด้ของกินแซ่บนาะบมีเงินาววเออเออไปลองข่าวชเว่นอยู่เซโนบังดูฮะงเบ้งเเบงเบ่งอไยูกันเอาบังดูป่ะพัดชายยู่บังดูสิเมืองนะเอาไหม Ừ Ừ Ừ này là lâu rồi đấy, ơ Ừ Tốp, mẹ Phong Bỏ tít bò Bỏ bò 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 Ău nè, tím cả bò lé Bỏ rùm, cơ rùm thay đây Bố chú Rùm như này đê, bây ngay bò đây tí Bài rùm, bố rùm đọc Bỏ rùm, kê, ngay áo đây Hứ อืมมเบอแมอาออาอีกชองรอดจะถึงาชองอีกบเสร็จอ right. ีกรอดนึงนเบ่งารีมะเจ้าก็ไดดึงเขาไปอยู่เน่ยนี่ย่หคออเหนยุ่งวเห็นยันไม่เป็นหักอยู่โอเคโอเคชคดชค กินได้เลยดับมันโอ้งหมดเ่กินไปคือใกล้เนาะมใกล้กับมันลายนะครับโีนใกล้ด้ีน่งนะยึบของละเมือไหร่มันจะขดนด้ โบเล่บลบล่บลเนาะอันนี้อได้ได้โอเคไปบีโอเคไปบัลลีอเคไปบัีอเคไปัลลีโอเคั xiêng đang leo kì đi lăn lăn leo lăn rồi mệt khoạt luôn cả cái đóng ơi Came đẹp cho mang bung ma, ma, Bơm bơm khỏi bung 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 Bộ đó. Này, loang bướng Ở đây Bướng, hồi xíu loang thì bật cho bướng, mà Bố, chạy toàn anh Ờ, loang bướng xào Ơ Pa, pa, bây hôn bà đi Pa เหมือนเป็นบาเจ้ากะพอดีแบบเอาในนี้กับปั๊บหน่าดินเพื่อนนอก่นแรกพี่น้องไงสั่งเลยบ่หอดขันสั่งเลยบ่

ชิดซีรมลีได้กี่นี้วยวยสามคนขออกาสคนชดคำบอทำีเลืองบอลีนใส่คำได้ บ้าเราอยู่เซปอนเพิ่นมีกันอันแข่งรถอโด้เนาะบู้บ่แม่แข่กับมือปาเจ้าเลยหมดในการเจ็บเนาะโอ้เจ็บ้หดดินะเต็มอยู่ในเกือบนี่โค้งอไโค้งมันสิเป็นเทน่เลยเียันดูเดือดยู่เลี้ยงกอน

เดิมันตนน้องมีเนื้อมาด้ืมันตน้องได้มาแหละโอ้อยากจะดูนกน้ำเป็นยางลุดน,น,น้ำหยุ่มวายเพื่อนยี่บอลี่กำลังอยูอนนาา่นี่หาถังมีอยู่บอถังน้ำแตงเพื่อนจะโบมีแหละถังเก่าทางยตงนะเดี๋ยวไปยืมก่อนนะบ่มีเก๋มาแล้วกับมาตั้งมงาแสบหยุ่มมาบอโบมี่แหละักกระพุ้ยช่องลลินบอ ดก็ได้นะมันใหญ่ใช้น้ําได้มันบ่มีเอาเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้บนเยดินเฮ็ดมาแล้วก่อนพี่น้องเอ้ยเออเวลาก็ยืนยาวแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเอาเนาะทําบนก็สิได้จบคลิปเพียงเท่านี้เด้อเนาะขอกับใจผู้รักผู้ใหญ่ใจดีดทุกท่านที่เข้ามารัชมคลิปบนเนาะมันทุกทุกคนอยู่ดีมีแฮงบ๊ายบายร่รวยรวย